ต่อครับเป็นวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับ วันนี้เราก็มาไลฟ์สดวันอาทิตย์วันหยุดครับท่านผู้ชม มา
โอ้เดี๋ยวกูก็บ่ได้เก็บ
ขอดูจัก
มาก็ได้กินข้าวกันโอ้ สดร้อนๆเนาะ ได้ดูสลิดแต่น้อยเดียวตั้งแต่วันนั้น นั่นน่ะเนาะเบิ่งสลิดเบิ่งกันนะก็เห็นไงมัน
อยู่ไหน
นี่ คนนั้นได้น้อยเดียว ว่าท่านเป็นก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับผมหนึ่งคนครับ สวัสดีครับผม
เก็บเสื้อบ่มีน้อย ได้ลูกเดียว แต่หลายวัน สิพากันกินจ้าน่ะ
ครับผมเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยครับผมขอขอบคุณสี่ท่านครับเข้ามาแล้วครับ วันนี้เราก็มาไลฟ์สดอยู่ใต้ต้นมะขามครับผม หน้าบ้านครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย มาครับผมขอรูปหัวใจคนละดวงครับ
มีแต่ดอกเอ้ย
นะ
มีแต่ดอกเห็นไหม
ไป ดูแม่ เก็บดอกสลิดครับท่านผู้ชมผมไลฟ์สดให้ดูเลย นี่
เก็บเด้เอาไว้ให้เป็นไงเนาะ ไว้มันเป็นหน่วยเก็บมันทำไม
ขอขอบพระคุณครับผม22ท่านครับ โอ้ดอกสลิดครับ ดอกงาม
มันดอกเก็บมันดอกมันเป็นหน่วย
เป็นหน่วย
เป็นดอกอีกข้างบนมองดูมีเป็นดอก นี่กำลังจะดอก
ขอบพระคุณ22ท่านครับ ไปก่อนผมไม้ก่อน ยืนกันยืนนี่แหละ
ดอกแล้วเบิดแล้ว กล้ามาได้เลยเนาะ นี่เริ่มเป็นดอกอยู่แล้วนี่
ขออนุญาตเสียบไมค์ก่อนครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณครับผม8ท่านครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ
นี่พูด
วันนี้เรามาไลฟ์สดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ เรามาไลฟ์สด
พูดอยู่นี่ก็พูดอยู่นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel
ฝนตกตก
เรามาไลฟ์
นี่ดอกนี่
ดอกสลิด
เหลือเป็นดอกอยู่แล้ว
มาครับหัวใจกระดวงครับผม
เหลือเป็นดอกแล้ว บ่เป็น
หัวใจกระดวงครับผม อันนี้เขาเรียกว่า สลิดครับเครือสลิด
ท่านเป็นดอก
ครับยังเป็นหน่วยเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่า มาครับมากินส้มตำด้วยกันครับ ขอขอบพระคุณ วันนี้ก็เข้ามาดู30คนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอขอบพระคุณ วันนี้ก็เข้ามาดู30คนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ส้มตำครับมาครับท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับ วันนี้เราก็มานั่งไลฟ์สดครับผมอยู่ใต้ต้นมะขามครับหน้าบ้านครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็นั่งไลฟ์สดครับผมอยู่ใต้ต้นมะขามครับหน้าบ้านครับท่านผู้ชม หมอ กินข้าว มาครับมากินข้าวด้วยกันครับผม ครับมากินข้าวด้วยกันครับผม เข้ามารับชมก็หัวใจคนละดวงครับ เข้ามารับชมก็หัวใจคนละดวงครับ
เออนำตัวปากของเออ
น้ำปากของ
เดี๋ยวบอกครับ อร่อยครับขนาดนี้ เขียวระวังอยู่
เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดประมาณ 15 นาทีครับ ปิดไลฟ์ 15 นาที ผมจะไลฟ์สดประมาณ 15 นาทีครับ ไลฟ์ 15 นาที
ขนาดข้าวกูก็มีสองตัว
<laughs> มาจากไหนเนี่ย
จักกูก็มีไปนั่งกันที่สองแม่ลูก
<laughs> ไก่ฟาร์มผสมอีก
จักแล้ว ห้าตัว ปงเมื่อวานวันก่อน ไข่ขาวมาจากไหน
หลายสายพันธุ์
ไข่ขาวพัด
หลายสายพันธุ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่จังหวัดไหน โอ้ อยู่ปากช่องครับผม อยู่ปากช่องครับ
มันจะแห้งๆ ไว้
นี่ครับผม
มันฮ้อน มีเรื่องของ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็เป็นวันหยุดครับ วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ได้ออกทำงานครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม ครับ นั่งกับแม่สองคนครับ
ผักบุ้งมาเว้ย ผักบุ้งมีอยู่ เองเลยเอาผักบุ้งมาเตรียมแล้วก่อน
นี่ครับ กินข้าวครับผม กินข้าวกับส้มตำครับ แซ่บๆ
ลูกมาทางนี้
ครับผม ยายเราใส่เสื้อจากฉันเนาะ ครับผมธรรมดาครับผม คนเฒ่าคนแก่เนาะ ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
ลูกในร่มนั่นแหละ อย่าพาลูกไปไกลนะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอเคครับผม วันนี้เราอาจจะปิดไลฟ์แล้วเนาะ ปิดไลฟ์ประมาณ 15 นาทีครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
มาจากคนเลย ต้องหาคนมา
ถึง